หมักเนื้อไว้ปิ้ง ขออนุญาตเด้อพี่น้อง ใส่มือนะครับ หมักเกลืออย่างเดียวนะ แค่นี้ก็แซ่บไปละ แค่นี้ก็อร่อยแล้ว ย่างแบบบ้านๆ เนื้อสดๆ มาพี่น้อง เริ่มปิ้งกันเลย ปิ้งหอมๆ ย่างอันนี้พร้อมเด้อพี่น้อง นี่ ย่างลิ้นไม้นำพี่น้อง หอม เริ่มหอมละ เผาบักลิ้นไม้พี่น้อง กินกับป่นนำ เนื้องัวสดๆ เด้อพี่น้อง พี่น้อง ได้การแล้ว ลิ้นไม้นะ เผาลิ้นไม้หรือลิ้นฟ้าหอมๆ นะครับ ผมจะชอบเผากินกับป่นปลาดุกนะครับผม เนี่ย เอาไว้นี่ก่อน เอาไว้นี่ก่อน เก็บไว้ก่อนเนาะ มาปิ้งกันซี้นก่อนนะครับ หอมๆ เลยพี่น้องเอ้ย ชอบ ผมมักปิ้งอันนี้เด้พี่น้อง ปิ้งไม้ไผ่ เอาไม้ไผ่มาทำเหล็กหีบเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่งหม้อต้มปลาก่อนพี่น้อง ปิดแก๊สแล้วพี่น้อง นี่ ต้ม ยายไปหาเก็บผักอยู่ครับ นี่แหละ ต้มไว้ถ้าป่นพี่น้อง ได้การแล้ว เหลืองแล้ว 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 ย่างหอมๆ จักบาทนะพี่น้อง ย่างเนื้อมันต้องใจเย็นนะครับ ถ้าใจเย็นก็สิบ่แซ่บนะพี่น้อง ใจเย็นๆ นะครับ เริ่มหอมมาแล้ว หมักแบบง่ายๆเลยพี่น้องหมักเกลืออย่างเดียวนะครับ บ่ได้แต่งเติมอิหยังจักอย่าง ใช้เกลืออย่างเดียวกับกระเทียมนะครับ แบบอย่างแบบโบราณโบราณนะพี่น้อง อื้อหือ หอมได้การเลย พวดไม่ขัด <laughs> เอาคลิปนี้เท่านี้แหละพี่น้อง พ้อกันคลิปใหม่ครับผม